สวัสดีค่ะ พบกับเซลเนม ISUZU Muangnon นะคะ วันนี้นะคะเนมก็มีรถรุ่นคู่ใจนะคะ ที่เนมชอบขายมากที่สุดนะคะ รุ่นนี้ก็คือรุ่น MU-X 1.9 Active ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะมี 2 สีด้วยกัน สีแรกนะคะก็คือสีบรอนซ์ค่ะ สีบรอนซ์นะคะมีราคา 1,134,000 บาทค่ะ แต่ในกรณีของสีขาวมุกนะคะ จะมีเพิ่ม 12,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำในส่วนของกระจังหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าของเรานะคะ จะเป็นกระจังหน้าสีดำลุคสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ มาในส่วนของไฟนะคะ เราก็จะเป็นไฟ LED Lighting ค่ะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟตัวเดียวกับตัวท็อปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของล้อตัวนี้นะคะ จะเป็นล้ออันรอยขอบ 17 ค่ะ แล้วต่อไปเนมจะพาไปชมภายในกันค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ตัวเบาะของเรานะคะ ก็จะดีไซน์เป็นเบาะผ้าพรีเมียมแบบนี้นะคะ ก็คือนุ่มกระชับนั่งสบายนะคะ ถึงแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีด แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ และระบบออโต้เบรกโฮค่ะ ที่เหมือนกับในตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวระบบขึ้นลงทางลาดชันนะคะ อันนี้ก็เหมือนตัวท็อปเช่นกันค่ะ ในส่วนของ CD นะคะ เชื่อมต่อกับระบบอิเล็กทรอนิกส์เชื่อมต่อบลูทูธได้ง่ายมากเช่นกันค่ะ แถว 2 ของเรานะคะ แนะนำให้นั่งได้ 3 ท่านกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ belt นะคะ สามารถใช้งานได้ทั้ง 3 ท่านเลยนะคะ ถ้าใครนะคะ หรือว่าท่านใดอยากนั่ง 2 ท่าน เราก็จะมีในส่วนของชั้นวางแก้ว หรือว่าวางมือให้ด้วยนะคะ การปรับเอนได้ก็สะดวกสบายง่ายเช่นกันค่ะ หรือว่าจะพับเก็บเพื่อที่จะวางของก็ได้เหมือนกันนะคะ สมมุติว่าเราไปเที่ยวนะคะ สามารถพับเก็บเพื่อวางของแถว 2 และแถว 3 ได้สะดวกสบายด้วยค่ะ ในส่วนของฝาท้ายของเรานะคะ จะคล้ายๆตัวท็อปเลยค่ะ แต่ว่าตัวเปิดจะเป็นตัว manual นะคะ เปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอกับแถว 3 นะคะ ก็จะพับเก็บได้ง่ายเช่นกันนะคะ ส่วนของภายในนะคะ เนมก็ต้องแนะนำเป็นตัวของการพับเบาะค่ะ การพับเบาะเพื่อออกไปท่องเที่ยวนะคะ มันจะทำให้วางของได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ภายในด้านหลังนะคะ เราก็มีที่ใส่ของนะคะ เผื่อว่ามีอะไรที่เป็นอาหารทะเลหรือว่ากล่องน้ำแข็งอะไรสามารถวางแล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดที่มองไม่เห็นในตอนกลางคืน เราก็มีไฟตรงนี้เปิดให้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจรถ Isuzu MU-X นะคะ ที่เนมรีวิวไปเป็นรุ่น Active นะคะ หรือว่าสนใจเป็นรุ่นอื่นๆ สามารถเข้ามานัดทดลองขับได้ที่โชว์รูม Isuzu นะคะ หรือว่าท่านใดที่อยากได้โปรโมชั่นดาวต่ำรุ่นนี้นะคะ เนมก็มีโปรโมชั่นให้เช่นกันค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะจะอยู่ที่ 57,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนังกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีหน้าจอ Android 9 นิ้วให้ด้วยค่ะ แล้วก็เราจะมีมาพร้อมไฟตัดหมอกประกันชั้น 1 ซ่อมห้างนะคะ แล้วก็จดทะเบียนมาพร้อมเลยค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามา test drive ที่โชว์รูมนะคะ แนะนำให้มาที่ Isuzu Auto Center นนทบุรีได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ